สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ บำรุงผมเสียด้วย Caring Treatment คุณภาพคู่ผมคนไทยมากกว่า 40 ปี 26 ปี แห่งความภาคภูมิใจชีวิตดีดี เพราะ Summit Capital จัดให้ Distar GPS Solution รับสมัครตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งทั่วประเทศ น้ำมันเครื่อง เอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับคุณผู้ชมฮะขออีกนิดเดียวก่อนจะไปเรื่องอื่น กรณีเรื่องป้าถอน ถามว่าทำไมเพื่อนซี้ลุงพลเนี่ยนะฮะอยู่ๆกลายมาเป็นประเด็นอีก คุณผู้ชมฮะเพจอย่าหาทำซึ่งเขาตั้งรางวัลนำจับด้วยถูกไหมฮะในคดีชมพู่คือล่าสุดเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ก็มีการเขียนข้อความเอาไว้เอางี้ก็แล้วกันดูจากข้อความเนี่ยนะฮะคือเท่าที่เราอ่านเนี่ย ก็เหมือนกับมีการไปพูดถึงสองป้า
อา
ในทำนองที่ว่าสองป้าเนี่ยเป็นคนขี้ขอถูกไหมฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเหมือนประมาณว่าถ้ายังขอไม่เลิกเดี๋ยวจะส่งคนมานั่งเฝ้าในหมู่บ้าน คือประมาณว่าเหมือนกับป้าถอนกับป้าจำลองในสองคนเป็นเพื่อนซีลุงอยู่แล้วแล้วคำถามก็คือว่าขี้ขอคืออะไรคือเหมือนว่าตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นบ้านลุงพลเห็นข้าวของเนี่ยนะฮะที่เขาหลั่งไหลกันมาที่บ้านลุงพล
ใช่ค่ะ อา